นี่นะคะ สมุนไพรที่เราจะใช้อาบน้ำให้น้องมงคลนะคะ อันดับแรกเราต้องกรองก่อนนะคะ เราไปผสมน้ำเปล่านะคะ
น้ำธรรมดา
อ่ะทำการกรองเลย น้ำสมุนไพรนี่มีส่วนประกอบด้วยก็คือใบเตยนะคะตะไคร้นะคะ ขมิ้นนะคะ
ใบมะขาม
ใบมะขาม เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ สมุนไพรที่หาได้ในหมู่บ้านของเรา
แล้วก็ มะกรูดน่ะเป็นลูกมัน
มะกรูดด้วยนะคะ มีลูกมะกรูดด้วย
เป็นลูกเป็นผลมะกรูดน่ะ เป็นใบกล้วยใบไผ่ด้วยนางใบไผ่
ใบกล้วยแก่
ใบไผ่ด้วยนะคะ
นี่คือสปาช้าง
เป็นการสปาช้างนานๆเราทำครั้งหนึ่งเนาะแม่ควันเนาะ
จ้าให้เขา
อืม
มีภูมิต้านทาน แรง
อ่ะเดี๋ยวเราไปผสมน้ำเลย
เซลล์หนัง
อ่ะผสมน้ำก่อนพี่เลย
ผิวโน่นผสมอยู่โน่นแล้ว
ผสมอยู่นู้นเลยมามาผสมอยู่นู้นเลย
ตอนนี้นอนเลย
เราจะยกไหวไหมคุณน้อง เอาไว้ให้เขาผสมตอนอาบนะ
ตับเลยบ่
เอาเลย
ฮะ
ปิดเลยนะ สวัสดีค่ะ เราจะมาเริ่มการอาบน้ำสมุนไพรให้กับเจ้ามงคลน้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะอาบน้ำสมุนไพรมงคลก็เล่นโคลน เล่นดินเต็มตัวอีกแล้วนะคะ เป็นทรายเต็มตัวแล้วอ่ะถูตัวก่อน ถูตัวก่อน ถูตัว นี่ คัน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  โอเค อ่าน้ำสมุนไพรของเรานะคะ เราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว พี่เนย เอาเข้ามาข้างในเลยลูก เอาเข้ามาข้างในให้พ่อหนูอาบให้น้องมงคลเลยนะคะ
มามา มา จุน
ข้างล่างลูกข้างล่าง
มา
น้องจะได้มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งนะคะ เป็นน้ำสมุนไพร
ปล่อย แค่กับกินมันนี้เออ
นี่นะคะพ่อควานน้อยก็ได้ดำเนินการ
อืม เฮ้ย
แม่ควานก็ได้ผสมน้ำ
อืม
เปล่า เพื่อให้หายร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำเราต้มร้อนสุกใหม่ๆเลยนะคะ
อืม
ผสมกับน้ำเปล่าด้วยนะคะ คุณเนยหาแปรงมาด้วยลูกป่ะ
เออ
อ่าพ่ออาบน้ำให้แล้วนะลูกนะ ผิวหนูจะได้สดชื่นแจ่มใสนะลูกนะ ไม่เป็นตุ่มไม่เป็นผื่นนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่ออาบเสร็จก่อนแล้วค่อยแปรงลูก
เฮ้ย
ดู ดูยืนให้พ่ออาบให้นะแบบ
เออ
สงสัยจะชอบนะคะ ยืนนิ่งเลย สงบนิ่งให้พ่ออาบให้เลยนะคะ
อืม
ผมไม่ได้อาบอย่างเดียวผมกินด้วย ผมกินด้วย เอาที่สบายใจเลยลูก เอาที่สบายใจ
อืม
เป็นยังไงกินลงไปแล้วบางคน
เออ
หอมละซี่ เป็นน้ำขิง น้ำตะข่า น้ำตะไคร้นะคะ น้ำ ใบมะกรูด ใบมะนาวนะคะ ลูกมะกรูด ลูกมะนาวนะคะ มีใบเตยนะคะ ส่วนประกอบกันหลายอย่างมากเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ไปเล่นทรายต่อ
มา มามา
เฮ้ย
มา
หอมมาถึงนี่เลยนะคะ หอมใบมะกรูด อ่ะ เอาที่สบายใจเลยลูก เอาที่สบายใจเลย เอาแปรงไปเก็บเลย แปรงไปเก็บ เย้ เย้ พ่อหมดหรือยังพ่อ ดูมาเช็ค พ่อหมดหรือยังพ่อ หมดแล้วลูก หมดแล้ว โอ้ โห อ้าว ก้นกะละมังนะคะ ยังเหลือนิดเดียว เอ้า คันหางแล้วลูก หางทำไมบางลงพ่อพันธุ์มันหักเหรอ เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจนี้นะคะ การอาบน้ำสมุนไพรให้น้องมงคลนะคะ เอ๊ะ อืม อาบน้ำเสร็จแล้วก็เหมือนว่าจะสดชื่นขึ้นเลยนะคะกระปี้กระเป๋า วิ่งรอบคอกแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้กำลังใจด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ช่องเล็กๆของเรานะคะ หนึ่งคอมเมนต์ของท่านคือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สร้างน้อยสร้างน้อย เอามาไว้ดีกว่า
บ่
ฮะ
ไม่มีโดนเลย
นี่โดนแล้วพี่
ลูกบ้านลูกบ้าน
ว่ามันมีเศษเหลือขายกี่ร้อยสิบบาท
อืมเนาะ
เศษเศษมันน่ะ
อืม ขายหมด
ไปจักปีแล้ว
สามปีกว่า
สามปีกว่าแล้ว ตัวผู้ตัวแม่ล่ะ ตัวผู้ ลูกสร้างเจ้าของสีจังเลย
สร้างอยู่สอง
แม่อยู่ไสล่ะ
แม่อยู่
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไป